ที่เหลือเพื่อแบ่งปันนั้นจริงๆค่ะเพราะว่าในทุกๆขั้นตอนในการบริหารงานของครูพี่พรนะคะครูพี่พรมีจิตตั้งต้นในการช่วยเหลือคนจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือว่า เรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆบางคนที่มีปัญหาฟังไลฟ์ครูพี่พรแล้วสามารถปลดล็อกชีวิตได้จริงๆค่ะและใครที่ดูแลสุขภาพอยู่นะคะตอนนี้นะคะเข้ามาในแบรนด์ของเรานะคะครูพี่พรค่ะเป็นหนึ่งคนค่ะที่พิสูจน์ได้ว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะทำให้คุณพี่พรอยู่จนถึงทุกวันนี้ได้นะคะทุกๆคนก็จะอยู่ได้เช่นเดียวกันด้วยสุขภาพดีๆค่ะ
สำหรับบอสพี่พรและบอสพี่อูนะครับบอสใหญ่ของแบรนด์นพเก้านะครับรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าสองท่านนี้เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงนะครับอยากให้ทุกคนติดตามนะครับแล้วเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจอยากให้ทุกคนนะครับเปลี่ยนความคิดนะครับแล้วไปพิชิตเงินล้านกับนพเก้าไทยแลนด์ครับ
พูดถึงพี่พรนะคะ เจ้าของแบรนด์ของเรานะคะ สิ่งที่ประทับใจแล้วยอมรับเลยกับผู้หญิงคนนี้คือ นอกจากเขาจะมีโอกาสรอดแค่ 3% นอกจากการที่เขาเอาชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อแบ่งปันกับทุกคนนะคะ แล้วก็เพื่อผลิตสินค้าที่ดีมีประโยชน์ให้กับเราแล้วเนี่ย พี่พรจะพูดเสมอว่า จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง คุณจะเป็นใครก็ช่าง คุณจะเป็นคนรากหญ้า คุณจะเป็นมหาเศรษฐี หรือคุณจะอยู่ที่ไหนทุกมุมโลก ขอแค่คุณมีใจ ขอแค่คุณมาร่วมส่งต่อสิ่งดีๆกับเรา และขอให้คุณเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง ผู้หญิงคนนี้จะจับมือคุณแล้วไม่ปล่อย และไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่พรนะคะชนิตาแดงวิชัยเจ้าของแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ค่ะ จนถึงวันนี้นะคะนพเก้าไทยแลนด์ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะคะพี่พรจึงพาทีมงานทั่วโลกมาจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะที่นี่เลย Greenery เขาใหญ่ค่ะหรือโบทานิก้าในบรรยากาศสุด exclusive ท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่ลายล้อมไปด้วยความเป็นธรรมชาติค่ะบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วงานในวันนี้นะคะรับรองยิ่งใหญ่แน่นอนเพราะมากกว่า500ชีวิตที่มาอยู่รวมกันที่นี่นะคะบินมาจากต่างประเทศบินมาจากหลายๆประเทศทั่วโลกค่ะรับรองเลยนะคะว่างานนี้ยิ่งใหญ่มากๆฝากทุกคนเลยนะคะฝากติดตามนะคะเราจะไม่จบแค่ปาร์ตี้3ปาร์ตี้วันนี้นะคะคือปาร์ตี้3ปาร์ตี้ชาหารับล้านนะคะแล้วฝากติดตามค่ะเราจะมีปาร์ตี้4อีกแน่นอน
สวัสดีครับพี่อูนพเก้าไทยแลนด์ครับเจ้าของแบรนด์นพเก้านะครับมีความรู้สึกยินดีและดีใจมากๆนะครับที่แบรนด์นพเก้านะครับได้ก้าวมาถึงจุดสูงสุดในวันนี้นะครับหลังจากที่เริ่มต้นมานะครับค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับแล้วก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะจนมาถึงทุกวันนี้นะครับบริษัทนพเก้าไทยแลนด์นะครับมีความสำเร็จอย่างมากนะครับพี่อูและพี่พรนะครับก็ตั้งใจกันนะครับจัดงานครั้งนี้ขึ้นมาเพื่อตอบแทนน้องๆนะครับที่ได้ร่วมงานร่วมเดินทางมาพร้อมๆกันนะครับ
ความสำเร็จของครูพี่ป่านนะคะ อยู่ที่การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ เพราะเมื่อเราพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ เราจะประสบความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ และหวังว่าเคล็ดลับนี้นะคะ ก็จะสามารถช่วยหลาย ๆ คนให้ประสบความสำเร็จอย่างครูพี่ป่านได้ด้วยเช่นกันนะคะ
จากเคล็ดลับความสำเร็จนะคะของพี่ลุงจากคนที่ไม่เคยขายออนไลน์เลยนะคะ แต่วันนี้เลือกผลิตภัณฑ์ดีๆ เลือกแบรนด์ดีๆกับนพเก้าไทยแลนด์ทุกอย่างสอนเรานะคะ จากแบรนด์นี้ไม่ว่าจะเป็นชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นการขายออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือการดำเนินชีวิตทุกๆอย่าง แบรนด์นี้สอนและสร้างคนได้จริงค่ะ และเชื่อมั่นในตนเองว่าเราทำได้ เราสำเร็จได้เรารวยได้จริงค่ะ ที่เหนือไปกว่านั้นคือเราจะพบกับบรรยากาศของความอบอุ่น ความปิติสุขที่เห็นพี่น้องเราจากทั่วโลก และจากทั่วประเทศในเมืองไทยนะคะ มาพบเจอกันสวมกอดกันนะคะ ให้ความรักซึ่งกันและกันมันปิติสุขยิ่งกว่าการขายออนไลน์ค่ะ เพราะฉะนั้นปีหน้านะคะ ใครอยากมาใครอยากเป็นตัวแทนนพเก้าคุณต้องปักหมุดและพร้อมไปกับเราค่ะ
หวังว่าปาร์ตี้ 4 รับรองครับครั้งหน้ายิ่งใหญ่แน่นอนครับ
เหมือนแบรนด์นพเก้าค่ะ ที่เรายิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ สู่วันนี้ไม่จบแค่วันนี้ค่ะ เพราะเราจะดังไกลทั่วโลก